รายการนี้เหมาะกับคนอายุ 18 ปีขึ้นไปอายุไม่ถึงปิดไปเลย
หวัดดีพวกเวรเจอกันอีกแล้วกับ เกมแก้คัน channel ดีของคนคันไม้คันมือวันนี้เราอยู่กันกับ Shaolin Soccer ไปของค่าย PG เขาอีกแล้วนะทุน800 บาทไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมึงคงจะรู้ว่ากูจะต้องทำอะไรต่อไปใช่แล้วนั่นก็คือ Pay Table นั่นเองอ่ะมึงดูไปจะได้เข้าสู่ซีรีบัมมา อ่ะปะเบ็ด โอ้ย50แม่งเลยไป10รอบก่อนแล้วกันเป็นการหยั่งเชิงจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงขอต้อนรับสู่เกมแก้คัน channel ของไอ้พวกนักคันไม้คันมือเกมไหนนะที่มันเหมาะแก่การลงทุนกูก็จะพามึง มารู้จักกับมันก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้กูด้วยแล้วกันเนาะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเฮ้ยยังไง scatter มาแล้วแก้วตา เอาว่ะ มา ตัวไหนดี นี่เลยละกันไอสัตว์ปากหวอมาเชียวไปไอตัวสีน้ำเงินนี่น่าจะดีมาเลยลุ้นกันดีกว่านะ ทุน800จะได้กลับไปเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากจะเล่นเกมแบบนี้แล้วก็ add มา sportwarp แล้วกันนะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่มากมายเลยแล้วกันเหมาะแก่ลูกค้าใหม่ที่อยากจะได้เงินกลับบ้านก็ add มา ละกันนายสัตว์ฝากไว้แค่นี้ไปกันต่อไอ้ปากหวอนี่ไม่ทำเหี้ยอะไรให้กูเลยนะ กูไม่เห็นจะมี big win เหี้ยอะไรมั่งเลยมาวะ มา20 บาทเอามาให้หน่อยก็ดีโอ้โหจังหวะนี้คูณไป900อ๋อมันไม่โชว์นี่หว่าโอ้โหนี่ big win โชว์ไปทีมาบ่นไม่ได้เลยเฮีย1,200 บาท ทำเป็นเล่นไป เกินทุนคุ้มทุนแล้ว สำหรับเกมนี้ทุนแค่800แต่กูได้กลับไป 3,670 บาทหักลบกลบหนี้แล้วก็ประมาณ 2,000 กว่าอ่ะเฮ้ย ปล่อยให้หมุนให้หมด มา ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
อยากรวยก็แอดเลยที่ไอ sportwarp